สวัสดีครับ <coughs> งวดนี้เจอกันในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ก็สูตรของเราออกมาแล้วครับ โดยการคำนวณของผู้ชำนาญการนะครับ สูตรของเราออกมาแล้วครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 เลข 8 ตัวเหมือนเดิมครับ เพียงแต่สี่เหลี่ยมเนี่ยขยับไปนะครับ ก็ เนี่ยครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ เลขอาจจะไปซ้ำกับบางสำนักนะครับ แต่ว่าของเราก็ มันเป็นสูตรของเรานะครับ แต่ว่ามันอาจจะซ้ำกันก็ได้นะครับ หรืออาจจะไปซ้ำกับเลขที่เป็นเลขดังก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ หาซื้อก่อนก็อาจจะพอจะได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ถามเข้ามาว่า สามารถสลับเลขยังไงไขว้ยังไงครับ จริงๆแล้วสูตรนี้อาจจะไม่ตายตัวนะครับ เพราะว่า เลขสามารถออกได้ทั้งหมด 8 ตัวเนี่ย บางงวดออกมาทั้ง 8 ตัวเลยก็ยังมีนะครับ ก็เคยมีมาแล้วนะครับ ก็ อาจจะให้เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ หากการสลับนะครับ มันอาจจะ ขึ้นลง ขึ้นลง หรือตรงข้าม ตรงข้าม แฉก อาจจะเป็นมันก็จะเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ว่า ใช้ความน่าจะเป็นเข้ามาช่วยนะครับ ก็ ในส่วนตัวของแอดนั้นก็คิดว่า ความเป็นไปได้ที่เขาจะมามาก น้อยเพียงใด เนี่ยครับ มันก็อยู่ตรงกันข้ามกัน นะครับ หรือเฉียงครับ ส่วนถ้าเขามาอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะมาเป็นรางวัลที่1เลยนะครับ ถ้าเขามาอย่างเงี้ย ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเลื่อนนิดนึง ถ้าเขามาอย่างเงี้ยนะครับ อ้อมมาหรือมีอยู่งวดหนึ่งที่เขามาอย่างนี้เลยนะครับ มาอย่างนี้เลยครับ เป็นรางวัลที่1มาเลยนะครับ มาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เลข3ตัวท้าย แล้วก็ หน้าหลังอะไรก็มาอยู่ในชุดเดียวกันเลยครับ ก็ อันนี้เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าแอดก็จะบอกว่ามันก็คงไม่ตายตัวนะครับเพราะว่า ตัวเลขนั้น ก็เราก็สามารถกำหนดได้แต่ว่าเราไม่สามารถกำหนดให้ออกมาตาม นี้ได้นะครับแต่ว่าเรากำหนดออกมาให้เป็นแนวทางได้นะครับ สามารถเป็นแนวทางให้กับทาง ลูกเพจได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มี คนที่ถามเข้ามาว่า กลุ่มตัวเลขนี้เอามาได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวแอดจะมา อธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับ มี ลูกเพจบางท่านได้ถามเข้ามานะครับว่ากลุ่มตัวเลขนี้เอามาอย่างไรนะครับ ผมก็ได้ ตอบกลับไปว่าหากมีผู้ติดตามครบ100คนเนี่ย ผมก็จะได้อธิบายให้นะครับผมก็จะทำตามสัญญานะครับแต่ก็ จะได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าผมเอากลุ่มตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับเอามาอย่างไรนะครับก็วันนี้ก็ตามสัญญานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเผื่อทางลูกเพจนั้นจะเอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่ากลุ่มตัวเลขนั้นมาได้อย่างไรนะครับ เราเอามาจากไหนอยู่ๆเราเอาขึ้นมาอุปโลกเองหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับเรามีที่มาที่ไปนะครับ สูตรนี้นะครับ แต่ก็ ถ้าแอดบอกแล้วก็อย่าหนีแอดละกันนะครับ ฝาก ต้องอยู่กับแอดไปด้วยนะครับต้องคอยกดไลค์กดแชร์ฝาก คอยกด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เลขงวดที่ผ่านมาออกมาอยู่ที่69นะครับ69นะครับ วิธีทำก็คือว่า เมื่อเลขออกมาแล้วนะครับเลขท้าย2ตัวของงวดนั้นก็คือ69งวดวันที่1เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2564 ออกมา69จาก6นะครับ6นะครับ แอดก็จะนับไปเลยครับ7 8 9 0นะครับ ได้แล้วครับ4ตัว อีก4ตัวก็คือเลข9นะครับ9ก็จะเป็น0ไม่มีที่ไปแล้วก็ต้องขึ้นเป็น0 1 2 3ครับครบ8ตัวพอดีครับ เนี่ยครับแอดเฉลยให้แล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ถามเข้ามานะครับ และแอดก็ได้รับปากว่าหากมีผู้กดติดตามครบ100คน แอดก็จะเฉลยให้ตอนนี้แอดเฉลยให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูงวดที่ผ่านมากันนะครับว่าเข้ามากเข้าน้อยเพียงใดนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอารางวัลที่1ก่อนเนาะ รางวัลที่1งวดประจำวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2564 เลขที่ออก 910 261 910 261 นะครับ ดูเลขในตารางเราเลยครับ910 251 910 251 ครับ ด้านหน้าตั้งมาแล้วนะครับ910นะครับตั้งมาเลยครับ910 251ครับของเรามา ครับ มาวิดไป1แต้มคือ หลัก10นะครับวิดไป1แต้มนะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รางวัลเลขหน้า3ตัวหมุน2ครั้งนะครับเลขที่ออก307 308ไม่เข้านะครับบิดไปแต้มหนึ่ง103 103อ้าวมาครับ103 103อ้าวมาแล้ว1ประตูนะครับ785อันนี้ มีแต่85นะครับไม่มี7 004ของเรามี0ตัวเดียวครับ04 69 69ของเราเป็น59วิดไปแต้มหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เข้ามากเข้าน้อยเราก็เอากลับมาให้ดูนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับเราก็จะอยู่ไปด้วยกันทุกๆงวดนะครับไม่ว่าจะเข้ามากเข้าน้อยเราก็จะอยู่ไปด้วยกันเพื่อเป็นแนวทางให้กับทางลูกเพจนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ